เอา สบายดีสุผู้สุคนเนาะ ตอนท่ຽงๆ พี่น้อง มาซื้อกับข้าวพี่น้อง แดดแฮง รถก็หลาย ว่าจะกินส้มตำก็เพิ่นบ่ขาย ก็เลยซื้อกับข้าว พวกผักพวกไอ้ย่างนี่แหละ ตอนเที่ยง โอ้ คนหลายเนาะพี่น้อง เพราะว่าพักเที่ยงไปก็ได้ คนหลาย โอ้ รถ โคตรแดดเลยเนาะนี่ ตอนเที่ยง โอ้ คนนี่ พ่อค้านี่แทบจะบ่ทันเลย นี่ก็จะเป็นร้านข้าวมันไก่